ถ้าแล้วเป็นตัวเชื่อมเดียวที่สลับที่ไม่ได้ หัวข้อถัดไป 2.6 เรายังอยู่ในหัวข้อใหญ่หัวข้อที่2นะก็คือการเชื่อมประพจน์นะ 2.6 ก็คือ ลำดับ การดำเนินการ ลำดับการดำเนินการ ถ้าเกิดเราไปเจอตัวเชื่อม เราจะต้องทำอันไหนก่อนอันเนี้ยคือลำดับของมัน อาจารย์เขียนสรุปเลยก็แล้วกัน ที่เราจะต้องทำก่อนก็คือวงเล็บนะวงเล็บอันดับแรกเลย อันดับ2ก็คือนิเสธอันดับ3ก็คือและ แล้วก็หรือ แล้วก็ถ้าแล้ว แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือ ก็ต่อเมื่อ ทำก่อนหลัง ไปอย่างนี้นะ อันนี้ทำก่อน เดี๋ยวจะได้ดูในตัวอย่าง อันนี้ทำหลัง ตัวอย่าง ตัวอย่าง ข้อแรกก็แล้วกัน จงหาค่าความ จริง ของ P หรือ Q แล้ว R เมื่อกำหนด ถ้าใครขี้เกียจเขียนเฉพาะไอตัวสมการนี้ก็พอ ไม่ต้องเขียนข้อความนี่หรอก P เมื่อกำหนด P เป็นจริง Q เป็น จริง และ R เป็นเท็จ วิธีการเราก็ดูสมการที่เขาให้มาเนี่ย เราจะทำตัวไหนก่อน อันนี้ง่าย ธรรมดาข้อแรกมันง่าย เราจะเห็นว่า วิธีทำนะ วิธีทำภาษาอังกฤษเขียนยังไงแล้ว so ใช่ไหม อย่างนี้ไหมวิธีทำ ถ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษ solution so อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม P หรือ Q แล้ว R เราทำตัวไหนก่อน เราจะต้องทำในวงเล็บก่อน อันนี้ อาจารย์ก็บอกแล้วในคาบก่อนว่าให้ทำในวงเล็บก่อน ก็จะเป็น จริงหรือจริงแล้ว เท็จทำในวงเล็บก่อน ก็จะได้จริง ได้ละ ได้เท็จต่อ ก็ทำในวงเล็บก่อนเลย คิดอันไหนก่อน P คือ T หรือ Q คือ T แล้ว R คือ F เราจะต้องคิดในวงเล็บก่อน ต้องคิดตัวนี้ก่อน ก็จะได้อะไร จริงแล้วเท็จเป็นเท็จจริงหรือเท็จเป็นจริงตอบเสร็จ ข้อที่3ทีนี้มันไม่มีวงเล็บแล้วแหละ ถ้ามันไม่มีวงเล็บ ทำไง ถ้ามันไม่มีวงเล็บให้เราคิดจากซ้ายไปขวานะ เพราะฉะนั้นไอ้สูตรของเราเนี่ยเพิ่มไปนิดนึงว่า ซ้ายไปขวา เพิ่มเข้าไปนิดนึง ทำในวงเล็บก่อนถ้าไม่มีวงเล็บก็จากซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวา เราคิดจากซ้ายไปขวา เราแทนดู P จริง Q เท็จ R จริง เราคิดจากซ้ายไปขวาแสดงว่าคู่นี้จะต้องคิดก่อนใช่ไหม ใช่ป่ะคู่นี้จะต้องคิดก่อน คู่นี้จะต้องคิดก่อน อันนี้ก็ได้เท็จใช่ไหม สุดท้ายก็ได้ ได้จริง ลองคิดดูP แล้ว Q และ P P คือจริงแล้ว Q คือเท็จและ P คือจริงเราทำคู่ไหนก่อน อย่าไปทำคู่นี้ก่อนนะ มันจะผิดนะตรงนี้ผิดบ่อยนะ ผิดบ่อยนะอย่าไปทำเราจะต้องทำตามเนี่ย อันไหนต้องทำก่อนอยู่ด้านบนเนี่ยและกับถ้าแล้วเนี่ยและอยู่ก่อนใช่ไหม ก็ต้องทำและก่อนทำคู่นี้ก่อน ได้ไรได้เท็จ ใช่ไหมเท็จและจริงเท็จและจริงเป็นเท็จ มันก็จะได้ตัวนี้ เสร็จแล้ว จริงแล้วเท็จเป็นเท็จ ตอบเสร็จ ลองคิดข้อ5 ข้อที่5เนี่ยอันนี้ Q Q เป็นอะไร Q เป็นเท็จใช่ไหม P เป็น จริง นิเสธของ R เป็นจริงใช่ไหมทำตัวไหนก่อน นี่ต้องนิเสธก่อนใช่ไหม เพราะนั้นเราจะต้องทำตัวนี้ก่อนนิเสธของ T ได้อะไร นิเสธของ T ได้ นิเสธของ T ก็จะได้ F แล้วก็อย่าไปเอานิเสธมาอีกนะบางคนนิเสธ T ได้ F แต่นิเสธก็ยังอยู่ อย่าทำอย่างนั้นนะ มันถูกนิเสธแล้วมันก็ไม่มีแล้วไง มันก็จะได้อย่างนี้ ตัวถัดไปอะไร หรือใช่ไหม ตัวถัดไปเป็นหรือT หรือ F ได้ จริงหรือเท็จเป็น เป็นจริง เท็จก็ต่อเมื่อจริงก็จะเป็นเท็จเพราะว่ามันต่างกันไงใช่ไหมก็ตอบอย่างนี้ อันนี้เราก็แทนเข้าไปก่อน P คือ T และ Q คือ F ก็ต่อเมื่อนิเสธของ T ใช่ไหม T ป่ะ R คือ T คิดอันไหนก่อน นิเสธนี้ก่อน ก็ได้ F ใช่ไหมแล้วก็คิดตรงนี้เลยได้ไหม ได้เช่นกัน ก็ได้เป็นอะไร จริงหรือเท็จเป็นจริง สุดท้ายแล้วได้ ต่างกันก็ต่อเมื่อใช่ไหมมันต่างกันก็เป็นเท็จ ข้อที่7นิเสธของ P P คือเท็จ แล้ว Q Q คือเท็จ หรือ R R คือเท็จ นิเสธของเท็จคิดตรงไหนก่อน นิเสธของเท็จก่อนเป็นจริง เสร็จแล้วคิดตรงไหนต่อ ในวงเล็บนี้ใช่ไหมจริงแล้วเท็จเป็นเท็จ เท็จหรือเท็จเป็น เท็จนั่นเองข้อที่8แทนค่าเข้าไปก่อน Q คือจริง P คือเท็จ R คือเท็จ คิดอะไรก่อน ในวงเล็บก่อนแต่ในวงเล็บมันก็มีนิเสธอยู่ใช่ไหมเราก็คิดนิเสธก่อน คิดนิเสธนี้ก่อน ก็จะได้นิเสธของจริงก็เป็นเท็จ นิเสธของจริง ก็เป็นเท็จ เสร็จแล้วคิดอะไรต่อตรงไหนต่อ อันไหนก่อน อันไหนอันนี้ใช่ไหม ใช่ป่ะ อันนี้ก็จะได้เป็น เท็จหรือเท็จก็เป็นเท็จใช่ไหม ฝั่งนี้คิดเลยก็ได้ใช่ป่ะ เท็จแล้วเท็จก็เป็น เท็จแล้วเท็จเป็นจริง ต่อไปเราก็คิดในวงเล็บก่อน ก็ต่อเมื่อมันแตกต่างกันใช่ไหมก็เป็นเท็จ จริงและเท็จเป็นเท็จ P เป็นจริงหรือ Q นิเสธแล้วก็ Q เป็นอะไร Q เป็นจริง R เป็นเท็จและ S เป็นเท็จ นิเสธ P เป็นจริง คิดตรงไหนก่อน นิเสธก่อนนะ นิเสธนี่ก่อน ก็จะได้ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเท็จ อันนี้กลายเป็นเท็จต่อไปคิดตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหมกับตรงนี้คิดพร้อมกันได้เลย จริงหรือเท็จเป็นจริง แล้วตรงนี้ได้เท็จ คิดตรงไหน ในนี้ใช่ไหม เท็จแล้วเท็จเป็นจริง จริงแล้วจริงก็เป็นจริงต่อ มีคำถามไหมเอ่ย ให้มีนะเข้าใจนะ